โดยในปีนี้เนี่ยก็คิดว่าจะขยายในจุดนั้นเนี่ยให้มันอยู่ที่ประมาณสัก 15-20%ครับผม
ก่อนอื่นเลยเนี่ยปีนี้อยากจะเคลียร์ หนี้สิน ให้เรียบร้อย
อ่า ครับ
ค่ะค่ะพวกเรานะคะก็มาจาก Sawakami Channel นะคะก็วันนี้นะคะใกล้ๆสิ้นเดือนมกราแล้ว
Sawakami Channel นะครับ อืม
ยังถือว่าเป็นปีใหม่อยู่หรือเปล่า
ใช่ อืมจะว่าปีใหม่ก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเนาะแต่
อืม
เนี่ยไหนๆก็มกราละนับเป็นปีใหม่อยู่แล้วกันนะ
โอเค
อืม
โอเคถ้ายังถือนะเป็นปีใหม่อยู่เนี่ยก็ คือทางเราเนี่ยอยากจะชวนทุกคนเนี่ยค่ะมาร่วมกันวางแผน เรื่องการเงินสำหรับปีนี้ว่าเราจะมีแผนในการใช้เงินอย่างไรบ้างเก็บอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะอยากจะขอทางความเห็นจากคนข้างๆก่อนแล้วกันค่ะว่ามีแผนในการ
อืม
วางแผนเรื่องการเงินยังไงไว้บ้างนะคะ
ครับผมก็เบื้องต้นเนี่ยสำหรับผมนะครับในปีที่แล้วเนี่ยก็มีการจัดสรรเงินสำหรับลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10%ของรายได้นะครับโดยใช่ใช่10%โดยในปีนี้เนี่ยก็คิดว่าจะขยายในจุดนั้นเนี่ยให้มันอยู่ที่ประมาณสัก
10%
15-20%ครับผม
โอ
โดย้ จากที่คิดไว้นะครับก็จะเป็นการตัดไอ้พวกส่วน รายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก
เช่น
เช่น ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบรองเท้าผ้าใบนะครับผมพวก
โอ
sneaker อะไรพวกนี้คือหลังจากนี้เนี่ยในปีเนี้ยก็คิดว่าจะมีเกณฑ์ต่างๆเพื่อจะมาใช้ในการตัดสินใจก่อนซื้อเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาเนี่ยสมเหตุสมผลหรือเปล่า
้ อืม อ่า
มันสอดคล้องกับคุณภาพไหมแต่ถ้าสมมุติเราซื้อมาเนี่ยเราจะใส่ได้ นานแค่ไหนหรือว่าจะใส่ได้ในทุกโอกาสหรือไม่อะไรประมาณนี้ครับผม
ตอนนี้มีถึง100คู่ไหมคะ
โอ้ถ้าถึงเนี่ยผมคิดว่าผมก็น่าจะเป็นตะขาบได้แล้วนะครับผม
<laughs> โอเคไงขอบคุณมากนะคะ
ครับผมแล้วไม่ทราบว่ามีแผนอะไรบ้างไหมครับสำหรับปีนี้
ตอนนี้เหรอคะคือส่วนตัวไม่ได้เป็นคนที่ ลงทุน
อืม
ไว้อยู่แล้วแต่คิดไว้นะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยปีนี้อยากจะเคลียร์ หนี้สิน ให้เรียบร้อยคือตอน
อ่า
ที่นี่มาเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะก็มีการแบบยืมญาติมาอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า
คือแต่ว่ามันก็เหลือไม่เยอะแล้วก็เดี๋ยวว่าปีนี้สักครึ่งปีน่าจะเคลียร์หมด
เหลือไม่เยอะนี่หรือว่าเงินตอนนี้ครับผม
อะไรไป เงินค่ะ <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
นี่ไปถึงหนี้นะคะตอนจริงๆก็เหลือไม่เยอะแล้วสักประมาณครึ่งปีน่าจะแบบเคลียร์ตรงนั้นหมดนะคะแล้วก็
อ่า อืมอืมอืม
อีกเรื่องนึงพอ หลังจากกลับไทยเนี่ย
อืม
อ๋อจริงๆคือปีนี้มี plan ที่จะกลับไทยนะคะตอนนี้อยู่ญี่ปุ่น
อ่า ครับผม
นะคะก็คือหลังจากกลับไทยเนี่ยก็คือจะเริ่มลงทุนแบบ DCA ไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะเริ่มจากอาจจะเหมือนกันก็ได้สักประมาณเริ่มจาก
อืม
10% ของเงินเดือนเป็นแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วพอแบบว่ามันอยู่ตัวแล้วอาจจะค่อยๆเพิ่ม
อ่า อืม
แต่ปีนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นเพิ่ม
อืม อาจจะเป็นในช่วงแบบทดลองก่อนว่าถ้าสมมุติเราเอาไปใช้จริงเนี่ย
ใช่ใช่ มัน work ไหมประมาณนี้
ใช่มัน work ไหมเราบริหารเงินได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็เนี่ยปีนี้ก็คือหลังจากกลับไทยก็จะเริ่มลงทุนอาจจะแบบ
อืม
DCA เนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพวกประกันสุขภาพต่างๆที่คิดไว้ว่าอยากจะไปซื้อเพิ่มประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม
ค่อนข้างกังวลถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราแบบว่าป่วยเป็นอะไรสักอย่างแล้วมันใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
โอ
อย่างว่าเรื่อง
ถ้ามีตรงนั้นอืม
เรื่องแบบว่าสุขภาพมันเราก็คาดเดาไม่ได้อะเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่ อยู่ๆเราอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้อันนี้ไม่รู้
อืมอืม
ไม่รู้เหมือนใช่ไหมคะก็คือเหมือนอยากจะซื้อตรงนั้นไว้ครอบคลุมในส่วนที่แบบว่าถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นมาเกิด
อืม
เป็นโรค ร้ายแรงขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย
อา
ก็อยากจะ เอาตรงนั้นนะคะมาช่วย cover ในจุดนี้จะได้แบบไม่ต้องกังวลในอนาคต
อืม
ด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพวกคล้ายๆกันเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
อา
คือเป็นคนชอบสังสรรค์
อาสังสรรค์อา
<laughs> เป็นคนชอบสังสรรค์นิดนึงแล้ว <laughs> ไม่นิดก็ได้แล้วก็คือ รู้สึกว่าปีที่แล้วเนี่ย รู้สึกเสียค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยไปค่อนข้างเยอะพอสมควรก็คือจะลดตรงนั้น ไปด้วยอาจจะเหลือสักเดือนละ2 ครั้ง
อ๋อ หักดิบอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs> อ๋อเหรอ <laughs> เออนี่ไงวางแผนไงเป็นเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆ
จะทำได้จริงหรือไม่จริงอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราต้องมีเป้าหมายไว้ก่อน
อืม
ไม่งั้นเราก็คือจะใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยถูกไหม
อืม อาใช่ก็ถูกถูกต้อง
โอเคก็ประมาณนี้นะคะที่วางแผนไว้คร่าวๆ
อืม โอ
อืม้
ถือว่าเกินคำว่าคร่าวๆไปเยอะเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างละเอียดอยู่เหมือนกันจากที่เมื่อกี้เนี่ยได้บอกว่ายังไม่เคยลงทุนมาก่อนทีนี้เนี่ยก็อยากจะสอบถามกับทางบลจ.Sawakami
อ้าวเหรอ <laughs> ค่ะ
ประเทศไทยนะครับผมว่ามีความเห็นหรือว่ามีคำแนะนำอย่างไรให้กับคุณพี่ท่านนี้บ้างยังไงขอรบกวนทางบลจ. Sawakami ประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณสำหรับคำถามจากทั้งสองท่านนะครับ ก็ในมุมมองของทางบลจ.Sawakami ประเทศไทยจำกัดนะครับ เรามีคำแนะนำดังนี้นะครับ ในการเริ่มต้นการวางแผนทางการเงินที่ดีเพื่อต้อนรับปี 2025 นะครับ เริ่มจากข้อที่1นะครับสำรวจฐานะทางการเงินของเราก่อนนะครับ โดยเราจะต้องมาพิจารณาในแง่ของรายได้นะครับ ต้องไปดูว่ารายได้เราเนี่ยมีรายได้จากแหล่งทางใดบ้างนะครับ เช่นอาจจะเป็นเงินเดือนนะครับ หรือฟรีแลนซ์ต่างๆ หรือรายได้จากการลงทุนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราจะมาดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ในส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะต้องดูว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มีความจำเป็นไหมนะครับ ค่าใช้จ่ายที่เป็นในส่วนของสินค้าฟุ่มเฟือย อย่างนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับ แล้วก็จริงๆสุดท้ายแล้วในเรื่องของการสำรวจฐานะทางการเงินตรงนี้นะครับหนี้สินครับหนี้สินเนี่ยถ้าเรามีหนี้สินเราก็ควรจะต้องไปพิจารณายอดชำระทั้งหมดนะครับว่ามีหนี้สินทั้งหมดเท่าไหร่ ทีนี้ต่อมาหลังจากที่เราตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเราแล้วเนี่ยค่าในส่วนของสำรองเงินฉุกเฉินนี่ก็มีความจำเป็นมากๆนะครับควรออมเงินส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินด้วยนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหรือซ่อมแซมของใช้ที่เสียหายนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยนอกจากที่เรามีการตั้งงบประมาณแล้ว และมีในส่วนการสำรองเงินฉุกเฉินที่ดีแล้วครบถ้วนแล้วนะครับเราควรจะควบคุมค่าใช้จ่ายให้มีความเหมาะสมด้วยนะครับเพื่อให้รายได้ของเราเนี่ยมากกว่าค่าใช้จ่ายและนำไปสู่การมีเงินเก็บออมนะครับนอกจากนี้เมื่อมีเงินเก็บออมเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยควรจะพิจารณานำไปใช้ในการชำระหนี้สินก่อนเป็นลำดับแรกด้วยนะครับ หลังจากที่เราจัดสรรงบประมาณต่างๆอย่างลงตัวแล้วนะครับต่อมาแน่นอนครับความไม่แน่นอนเรื่องของการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุต่างๆเนี่ยเราควรที่จะลดความเสี่ยงหรือป้องกันเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นโดยพิจารณาซื้อประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับเพื่อใช้สิทธิประกันเหล่านั้นเมื่อเกิดการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุนั่นเองนะครับเมื่อเรามีการปิดความเสี่ยงในเรื่องของเหตุการณ์ไม่คาดฝันไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยใดๆแล้วต่อมาที่สำคัญมากๆนะครับคือการหาความรู้ทางด้านการเงินซึ่งเดี๋ยวนี้มีแหล่งหลากหลายให้เราได้ค้นคว้าหาข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นบทความต่างๆนะครับหรือหนังสือไม่ว่าจะเป็นผ่านออฟไลน์หรือออนไลน์ต่างๆเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนครับในสินทรัพย์ต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยแบ่งออกได้เป็นหลายประเภทมากๆนะครับเช่นหุ้นตราสารหนี้นะครับกองทุนรวมทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์ทีนี้เนี่ยในโลกยุคปัจจุบันออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือต่างๆในการที่จะคำนวณงบประมาณต่างๆได้ด้วยเมื่อเรา เริ่มที่จะศึกษาเรื่องการลงทุนว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมคำนวณในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับทีนี้เมื่อเราศึกษาหาข้อมูลความรู้ทางการเงินแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับก็ค่อยๆศึกษาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆนะครับเมื่อมีความเข้าใจในเรื่องการเงินและการลงทุนพอสมควรแล้วก็เริ่มพิจารณาเริ่มต้นลงทุนด้วยสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของตัวเองที่รับได้นะครับแต่ว่าในกรณีนี้ของทั้งสองท่านเนี่ยเราแนะนำว่าถ้าหากว่า ยังเป็นมือใหม่แล้วก็อยากจะลงทุนเนี่ยก็แนะนำลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับซึ่งกองทุนรวมเนี่ยจะถูกจัดตั้งและบริหารจัดการโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบลจ.ซึ่งเป็นการรวบรวมเงินของนักลงทุนครับแล้วนำมาลงทุนตามนโยบายที่กองทุนรวมนั้นๆกำหนดไว้โดยมีผู้จัดการกองทุนที่เป็นมืออาชีพช่วยบริหารจัดการเงินของกองทุนรวมนั่นเองนะครับซึ่งกองทุนรวมดังกล่าวนี้สามารถลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินประเภทต่างๆได้นะครับเช่นหุ้นตราสารหนี้ทองคำอสังหาริมทรัพย์และโดยเฉพาะสำหรับมือใหม่อย่างที่ได้ กล่าวไว้ข้างต้นนะครับที่ต้องการลงทุนไม่มีเวลาติดตามการลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็สามารถบริหารจัดการให้สอดคล้องตามนโยบายการลงทุนและความเสี่ยงตามสินทรัพย์ที่ลงทุนได้เลยนะครับทีนี้นอกจากที่เลือกลงทุนผ่านกองทุนรวมแล้วนะครับเห็นทั้งสองท่านได้ มีการเกริ่นขึ้นมาเล็กน้อยว่าจริงๆเพื่อให้การวางแผนทางการลงทุนเนี่ยประสบความสำเร็จในระยะยาวเนี่ยอาจจะพิจารณาด้วยรูปแบบวิธีการที่เรียกว่า DCA นะครับซึ่งเป็นรูปแบบที่ถูกต้องเลยนะครับเรียกว่า Dollar Cost Averaging นะครับคือการลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่ากันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือนนะครับตรงนี้ ทีนี้ต่อมาหลังจากที่เราเริ่มมีการลงทุนแล้วนะครับอย่าลืมที่จะติดตามและปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนนะครับโดยมีการทบทวนแผนการเงินของการลงทุนเนี่ยทุกๆ 3-6 เดือนและปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ครับกรณีที่เรามีรายได้มากขึ้นอาจจะมีการเพิ่มการลงทุนหรือกรณีที่เราอาจจะมีค่าใช้จ่ายณ เดือนต่อมาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอาจจะปรับลดสัดส่วนได้ตรงนี้ตามรายได้หรือค่าใช้จ่ายที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับตรงท้ายนะครับดูเหมือนสิ่งที่ทางบลจ.Sawakami ประเทศไทยจำกัดแนะนำดูเหมือนจะเยอะนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราทยอยลองทำดูครับมันไม่ได้ยากเลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือการที่จะเริ่มลงทุนทันทีเพราะถ้าเกิดเราเริ่มลงทุนได้เร็วเนี่ยเราจะทำให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับและถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงินและการลงทุนอย่าลืมที่จะขอคำปรึกษาจากบลจ.Sawakami ประเทศไทยจำกัดได้ครับ
อืม <chuckles>
ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่น่าสนใจนะครับผม่คิดว่าก็ทางคุณพี่เนี่ยก็น่าจะเอาไปปรับใช้ได้
ใช ค่ะ อืม ใช่ๆเพราะว่ารู้สึกเป็นประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้วยพอได้ยินอะไรประมาณนี้แล้วรู้สึกสบายใจขึ้นมาด้วย
อืม
นะคะยังไงก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำมากๆเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นแผนทางการเงินคร่าวๆนะครับของเราสองคน หากเพื่อนๆเนี่ยมีแผนทางการเงินอะไรอยากจะแชร์เนี่ยก็สามารถแชร์ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราค่ะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลงทุนเพื่ออนาคต ลงทุนตั้งแต่ตอนนี้ สุขใจในวัยเกษียณ